สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม ก็คิดมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออกนี่สามตัวบนเนาะพี่น้อง แปดเก้าเจ็ดนี่ล่างคือสองแปดพี่น้อง บ่เข่าเนาะพี่น้องเข่าตะเลขวิ่ง บ่เข่า ส่วนตัวเน้นก็เน้นเป็นเน้นเก้าสามออกเก้าเจ็ด นี่พี่น้องเข่าตัวเลขวิ่ง เข่าตัวเลขวิ่งจับคู่ว่าเข่า เป็นเน้นศูนย์ไปเข่าตัวร่อง เข่าเก่า บ่เข่าเนาะพี่น้องเข่าตัวเลขวิ่ง เอาแก่เมื่อไหม
ในหอมแดงมีน้ำมันหอมระเหยช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก แต่
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มาดูกัน วันพุธ ที่ห้า ตำลาว มีแต่ลาวต่ำมาตำลาวเสีย วิน แปด เก้า สาม สี่ ห้า เลขเว้นพี่น้อง วิ่งบนล่าง แปด เก้า ให้เน้นแปดด้วยพี่น้องเด้อ เน้นที่แปด งวดมันหนึ่งกันเน้นศูนย์บัดเข่าตัวร่องเก่าระว่างเก่าน้ำเด้อพี่น้อง มาเก้าเจ็ดล่ะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านี่แหละพี่น้องรักเก่า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า หกคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้หกคู่บนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว ศูนย์ แปดสี่ เจ็ด เก้า ห้า เลขสามตัวก็มีอยู่ สองคู่เนาะพี่น้อง ถ้าไปเทียบใส่กันเบิ่งของกับสร้างคมน้ำเนาะพี่น้องขั้นตรงกันนี่บ่ใครพลาดเลย ส่วนตัวเน้นเน้นแปดสี่ เลขออกสองแปดแล้วบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ แปดสี่เก้าห้านี่ เน้นทั้งติดแปดติดสี่แล้วพี่น้อง ส่วนตัวเน้นนะ มันออกสองแปดมันก็บ่แน่ได้อพี่น้องบาติมา แปดสี่ก็เป็นได้เด้อ เลขวินนี่ก็มานำกันได้แปดกับเก้านี่ก็มานำกันได้ แปดเก้าสามสี่ห้านี่ วิ่งกะ แปดกับเก้าเน้นที่แปดรองเก้าระวังมาตัวรองซะอีก ส่วนจับคู่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าเนี่ยพี่น้องบนล่างไปกลับเก้าโอ้ยหกคู่ ตัวเน้นนี่ก็แม่นเก้าห้าครับ แปดสี่แหละพี่น้อง สามตัวนี่ก็ศูนย์แปดสี่เจ็ด เก้าห้าได้พี่น้องได้อ อันนี้คือมันเมื่อคืนมันผลเมื่อคืนนี่แหละนี่ ก็ตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเน้นก็สองคู่สองหางนะพี่น้องนี่ เก้าห้าแปดสี่นี่ เอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ได้พี่น้องเด้อ เอาคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันมื้ออื่นนี่ สองทุ่มครึ่ง รวยๆเฮงๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม